ร้อยตัวถึงมียักษ์โตวะเนาะถือถือว่าหลุดอีกกี่ว่าจัง ไม่หลุดแน่ วันที่สิบสี่ต้องมีดอกกุหลาบเก้าสิบเก้า โอเคนะเขียนเท่านี้ก็ได้จะไปเขียนร้ายตัวร้ายรางเออ อย่าคิดมากอีนางกองกอน
เขียนเก้าสี่ตัวหนึ่งบ่ปู่
เก้าที่กับเก้ายังว่าสิบสี่กุมภาเก้าสิบเก้าหลัก บุ๋มอังเล่าอีนางกองกอน อยากเจ้าใช้กันก็แล้วแต่ คิดใครคิดมัน เมื่อไรว่าให้กัน ดวงดีได้ดวงร้ายเสีย แม้แต่ไปหาเห็ด งั้นพ่อแม่อื่นนั่นได้ มันว่าคือกันนะ เรื่องเก้าตัวแล้วบอกแล้ว พิจารณาทำก่อนคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจ มิฉะนั้น อาจจะเป็นเหมือนวันนี้
อืม
พิจารณา ก่อนที่ป้อนกระดาษให้เขา ก็ เสีย เออเหมาหมดนะเก้าศูนย์คุณนี่คือรังคน ไม่เท่าไหร่เอาหมดเลยนะคุณนี่คือรังคนผัดว่าไปต่างๆนะ เออได้ยินปู่ตาพูดสี่สี่กุมภา เอาให้พี่ด้วยนะ งวดก่อนเอาไว้ก่อนนะน้องเดี๋ยวงวดนี้พี่จ่ายว้าน่ะ
อืม
คักไหนเนาะ หวานขึ้นหนังน้ำหลักดังน้ำเขา พอเดี๋ยวเรียกออกปั๊บคุณอ่ะ ไปรบเจ้าหนีอยู่คนละซอย
อืม
ย่างเสียไปพ่อกันอยู่
มันก็วันที่หาหนึ่งดอกปู่
ไปนี่ ไปนี่เก้ากับว่าใช่ นี่ไม่ก็ยังเพิ่มอีกอยู่ต่างๆ
อีกหลายมื้ออยู่วันที่หามื้อนี้
เออไปเล่าปูตาหรอกว่า ไปเล่าพอใดจังไร พ่อบอกให้ฟังพ่อพ่อได้บอกไปชื่อละ พ่อก็ยังบอกพิจารณาแม้ว่าอีร่างหกเปียก
อืมจ้ะปู่
พิจารณา เป็นความเชื่อส่วนบุคคลคุณนี่เขาว่าเขาก็เขียนให้เบิ่งอยู่ได้ ต้องพิจารณาเพราะว่ามันมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นดูดีๆเอาคิดก่อนทำก่อนตัดสินใจ ขณะนี้ดูไปเพลินๆพักก่อนเนาะ
จ้าปู่
ไม่ต้องรีบค่ะ
ไม่ต้องรีบเหลืออีกยาวไกล
อืม
เหลือเวลาหาเงินใช้หนี้อีกนาน
น้ำมะพร้าวก่อนปู่น้ำมะพร้าวได้ได้น้ำมะพร้าวไป
เออจะทานได้ไหม
อืม
เขาคงรักว่าเธอ
อืมจำได้
ทำได้เต็มหน้าแต่พี่พอเอ้ย
ฮ้อนบ่ล่ะปู่มื้อนี้น้ำมะพร้าว
เด่นขึ้นอยู่นี่ แต่ว่ามือเลขออกว่าเป็นพระ
อืม ได้ตัวใดก็คือปู่มื้อนั้นแม่นาคน้อยน่ะ
ฮ้อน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 
โอ้จำบ่ได้แล้ว
อีหยังก่อน
ยอมบ่
แม่นาคน้อยได้ตัวใดเนาะมื้อนั้น
อีนางนางน้อยบอกได้เมินท้ายว่าชูเกตว่า
ได้ ได้ใบรางวัลไหมปู่ โอ
หนึ่ง
้ปู่
หนึ่ง
ศูนย์เจ็ด
จำได้ปู่ก็จำได้นี่
ศูนย์เกตจำไม่ได้ยังไง
ปาดโธ
หัวสมองน่ะ
่
สมองน่ะ
อืมสุดยอดนะปู่
ว่าใครเป็นใคร
อืมหนึ่งศูนย์เจ็ด
รู้จักซะบ้างสิ
ปาดโธ่ปาดโธ่
ให้อีนางนางน้อยบีกินมือละหน่อย
อืม
ถ่ายมันหนึ่งศูนย์เจ็ด
แม่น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 
ศูนย์เจ็ด
จำได้เป็นแล้วที่จำว่าได้
อืม ปู่ก็จำได้นะ
ไปนั่งงกเกี่ยวกับนังหลงอยู่
อืมจำ
เชื่อถือคิดพอเป็นเบาไปหลายอย่างแล้วนะ
อืม นี่แต่แม่นาคน้อยแล้วได้ติปรางวัลจากปู่เนาะเราก็เลยดี
โอ้ ยคนดวงดีวะ
อืมมาได้แค่หนึ่งศูนย์เจ็ดเนาะปู่
อืมน่ารักเขียนมือตองหวดน่ารักอ้าวยังว่าอีกก็มือตองหวดน่ารัก
อืม อืม
มือต่อหัว
อืม
อืม ปู่ให้แม่นาคน้อยนะคะหนึ่งศูนย์เจ็ดนะคะ
เอ้า มือนั่ง ให้ร่างว่างอีร่างหลังเรามาจำว่านั่งร่าง
อืม
เลขท้ายหนึ่งคือเจ็ดเดิมมาหางแห้งกับว่าแห้ง
อืมว่ามีเดี๋ยวมา
อ้าวเขียนคือ ว่าไม่ว่าของมาหางแห้ง เดิมหน่อยพอว่างี้ มาหางแห้งกับเลิกโชว์ใบแดงขึ้นมาว่าว่า พอว่าตรงนี้ว่าว่า ไหวรับพันมากับไหวไงนะ
อืม
อ่ะให้อีนั่งนางหน่อย
อืม
คอยกินไปฮอดวันที่สิบหกพอว่าเนาะ
อืมแม่นปู่
อืม
อ้าวที่สิบเจ็ดบ่กินบ่ปู่
ฮอดวันที่สิบหกวันที่สิบเจ็ดรับตังค์
สิบหก โอ้
อืม
รู้บ้างสิ
อืม
น่ารักได้แล้ว
ครับ
ไม่มีผิวหรอก
อืม
อืม ทักแน่เนาะ อืมได้แล้วล่ะได้แล้ว
คักแน่ล่ะปู่
จบข่าวบ่ปู่
เออจบข่าวจะไปข่าวหลายหัวขอ จะข่าวหลายหัวขอวิ่ง
โอ้ย
หอดวัดที่หากูได้ร้อยโตอีกแล้วถือว่าได้ ร้อยโตถึงมียักษ์โตวะเนาะถือถือว่ารู้อีกอีกว่าใช่ ไม่รู้แน่นะไม่รู้แน่ ช่างจองอะไรไปพอ ช่างจองอะไรไปพอประธานผู้รับข้อสงสัยเนาะ เออกะรออีกความว่าที่เก่าที่คุณราศีบอกไหมบอก รอไปก่อนว่าหอดร้อยมือแล้วหอดเก้าทิพนึง
เก้าสิบหนึ่ง
อืมยาใจห้อน เพื่อรับข้อว่าร้อยโตว่าไรหอดร้อยดอกกันยังว่าถือบอกว่าที่เก้าทิพมือเดียว หามาเร็วมันทัวเนาะ
จ้าปู่
มาจังบ่ถามเราไหม เอ้าอันนี้เว่านั่งทานพอ เอาลูกหลานอยากฟังเสียงรอเนาะ กะว่าเธอความรอจากน้อยว่าเธอเสียงไม่คือคือหลัง คือได้ใช้คือคือกุมภาวันมาเลยพา ดอกไม้กุหลาบแดง ต้องใช้สีแดงไหม มันจังเถอะ แต่ว่าว่าที่ที่ที่นี่พ่อสิไปหาเบ่งใช้ว่า อีนั่งกองกอยออกแบบให้แล้วเด้อ
จ้าปู่
ออกแบบจังไหนพอนะ เขาว่าเขาไปเที่ยวเนาะ
ครับ
วันที่ที่พีอืมบ้านแห่งความรักว่ะ
สวนดอกไม้เหรอปู่
ก็สงสัยสิขี้ขั้นแดงมาหลักกัน
จ้า ไปสวนดอกไม้
อืม
แม่เนาะ
จ้า
พ่อที่เอาขั้นแดงไปใช้กุหลาบแดง
จ้า
ไม่ได้แนวแดงแดงชุดกระแดง รถกระแดง หัวใจแดงพ่อ มีแต่แนวแดงแดง วันที่สิบสี่เนาะ
จ้าปู่
รถบักเสียเอกชัยว่าได้
อืม
รถอีนางหญิงชัยว่าได้ อีนางเอาเกียบบ่สูงว่าได้ เพราะว่ามันสีไม่แดงอ่ะ
อืม
วันที่สิบสี่ต้องแดงหมดนะ ผู้ใดสิไปน้ำพอไปแล้วเปลี่ยนตัวขึ้นรถได้
จ้าปู่
วันที่สิบสี่นัดกันแล้วนะ
ครับ
จ้า
นัดวันที่สิบสี่เนาะ
จ้า
เอา เอาเท่านั้นนะ
ครับ
อืมสองหน้ากระดาษเต็มหมดแล้วเอาละมันเมียเขียนเนาะ เอาให้ลูกหลานไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานให้เจริญก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ
ใช่
ร่ำร่ำรวยรวยลูกเอาฝันดีฝันดีเดี๋ยวพ่อสิไปหาแบบโมแรก
ค่ะ
สาธุ
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ
พิจารณาดูนะคะ สวัสดีค่ะ
อ่าครับนี่ก็คืออ่าเป็นมื้อนี้ได้มาหาปู่ตาเนาะครับเนาะเพิ่นก็เว้ากระจายให้ฟัง เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้ออ่าพ่อไสวก็ นานๆที่มาหาปู่ตาเนาะครับนะก็บ่ได้เข้าทุกมื้อครับ เอฟ ซี ครับก็อ่าเป็น อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วนะครับเนาะเพิ่งได้เข้ามามื้อนี้ก็มาฟังปู่ตาเว้าแล้ว เอฟ ซี ก็อ่ามักก็ตามบ่มักก็ผ่านนะครับ เอฟ ซี ครับ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณการรับชมอ่าทางพ่อไสวนี่เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้สื่อนะครับเนาะ ก็บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันปู่เพิ่นก็ว่าให้ อ่าวิเคราะห์ดีๆนะครับเนาะให้ฟังคักๆอ่าก่อนสิลงทุนทุกอย่างก็มีความเสี่ยงปู่เพิ่นก็ย้ำอยู่ตลอดเวลาเนาะครับเนาะอ่าเอาอันนี้ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ